ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับ และลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรครับ วันนี้ส่งงานอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงมือสอดนะครับไม้กระจ้อนะครับ ครับ ลายออกเหลืองดำนะครับ นี่ครับ ลายสวยๆนะครับออกเหลืองๆดำๆนะครับนี่ครับ ดูนะครับ ดูลวดลายครับสวยมากไม้กระจอนะครับ รางก็จะเป็นรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับตัวนี้เนาะ ช่วงชักอยู่ที่75นะครับทิ้งปลาย35นะครับตัวนี้เนาะปีกค้างคาว50เซนครับปีกแกะลายนะครับ ปีกเป็นแบบ รูสไลด์นะครับตัวนี้เนาะเป็นแบบใหม่นะครับรูสไลด์ครับ ไกก็จะเป็นระบบไกเซฟนะครับ F-Man เหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่งมือสอดนะครับตัดลายได้ลายธงชาตินะครับตัวนี้ลายธงชาติ นี่ครับ ฝั่งนี้จะออกดำนะครับ ตัดเหลืองนิดหน่อยนะครับตัวนี้เนาะสีของไม้เลยนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมจะลงด้วยน้ำมันทิกออยล์นะครับทิกออยล์ก็จะเป็น กึ่งเงากึ่งด้านนะครับตัวนี้เนาะน้ำมันตัวนี้เนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนไปก็รักษาด้วย น้ำมันทิกออยล์อีกทีนะครับเนาะชโลมด้วยทิกออยล์อีกทีก็จะ เงางามตลอดเวลานะครับ หรือว่าน้ำมันจักรก็ได้นะครับตัวนี้เนาะ มันจะรักษาง่ายนะครับสำหรับ ถ้าเป็นรอยขีดข่วนอะไรแล้วก็กระดาษทรายขัดขัดขัดแล้วก็ทาทิกออยล์ก็ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนาะ ครับ สำหรับกระบอกนี้ก็ส่งให้คุณประพัฒน์นะครับ บอกนี้นะครับ บอกนี้อยู่ที่ 3,900 บาทนะครับตัวนี้เนาะเลขสวยนะครับ กระบอกนี้นะครับ ถือว่าไม่มี roller นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ สำหรับรุ่นเกือบท็อปนะครับ ถ้ารุ่นท็อปก็จะมีเพิ่ม roller ลูกปืนมาอีกนะครับตัวนี้เนาะ เกือบท็อปนะครับเผอิญว่าลูกค้าไม่เอา roller นะครับ ตัวนี้เนาะ ลูกค้าเอาเป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับ อาจจะไปเล่นงานสะพานงานอะไรได้นะครับตัวนี้เนาะเป็นรูสไลด์เนาะใส่ได้ ข้างละ5เส้นนะครับ ชอบลายมันลายสวยมากนะครับเหลืองนะครับ เหลืองออกน้ำตาลแล้วก็ดำนะครับไม้กระจอนะครับหายากนะครับไม้ตัวนี้เนาะ ไม่ค่อยมีนะครับคือว่า ถ้าไม้มีก็จะเป็นไม้บ้านเก่าไม้เสาเก่านะครับ ตัวนี้เนาะ ก็น่าจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะเอาชโลมอีกรอบนึงครับชโลมน้ำมันทิกออยล์อีกรอบนึงเนาะ ให้ดูชุ่มชื่นแล้วก็เงานะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ 3,900 บาทนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับทรงมือสอดนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งจองได้นะครับ สั่งโทรมาสอบถามได้นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ แบบยกยิงก็มีนะครับกำคอก็มีกำคอก็จะแกะลาย checker นะครับ มือสอดก็มันจะไม่มีแกะลาย checker เนาะมือสอดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ กำคอมันจะมีแกะลาย checker กระโจมมือแล้วก็ ไอ้ ตรงคอนะครับ แต่มือสอดก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ สำหรับทรงมือสอดนะครับ แล้วยังมีทรงยกยิงนะครับ ที่ผมทำอยู่เนาะ ครับ ก็สอบถามราคาได้นะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาเติมตามเบอร์โทรได้นะครับ สอบถามได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ